สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในช่องปิงปิง hi-end เดอะแก๊งค์ชาแนล กลับมาอยู่ในช่วงปิงปิง hi-end go to the เกมเมอร์ นะครับหลังจากหายกันไปนานเลยครับ ได้กลับมาอีกครั้งครับ ช่วงนี้ผมลงเกมเฉพาะวันหยุดแล้วนะครับ เพราะว่าว่างเฉพาะวันหยุดนะครับ เราไปดูกันเลยว่าเกมมีอัปเดตใหม่ด้วย อัปเดตเมื่อวานจริงๆเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ามาลงวันนี้ครับ มาถ่ายวันนี้เลย ทีเดียว จะพาไปดูว่าอัปเดตตรงไหนแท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 นสนามบินอัปเดตแล้วนะครับ แต่อัปเดตส่วนหนึ่งอีกส่วนยังไม่อัปเดตครับ เราไปดูสนามบินกันไหม ไปดูรีวิวสนามบินกัน นี่สนามบินสวยจัดดู ไปได้ ร้านเป็นร้านขายอย่างนี้ขายแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เป็นร้านขายกาแฟอะไรพวกนี้ แล้วเราไปดูทางนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ เป็นสนามบินสวยมากเลย เราไปดูชั้นหนึ่งกันนะครับ แล้วผมก็จะถ่ายละครสั้นไปในตัวด้วย นี่หน้าสนามบินนะครับ หน้าสนามบินก็จะเป็นอย่างนี้หน้าสนามบินสวยจัดเลยดู มีคนมารอด้วย นี่สนามบินก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ดูสนามบินสิสวยๆเฮ้ยตะกี้ผมลืมอะไรไป ไปดูชั้นสองก่อน ชั้น 3ชั้น 4ยังไม่เปิดนะครับ จริงๆมันมี4ชั้น มี4ชั้นเลยครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่เปิด เพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน มันไปได้หลายที่นะครับดูมันมีความลับในนี้ด้วย เฮ้ยเจอของเล่นอันใหม่แล้ว เอาของเล่นอันใหม่ก่อน โอเค สนามบินที่อัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่อู๋เอาไปก่อน ละครสั้นเดี๋ยวผมมาเล่นครับ ขอเวลาแป๊บ ได้เวลาไปต่อ ไปดูละครสั้นกันเลยครับ Let's go เฮ้อวันนี้เราจะไปไหนกันดีอ่ะอ๋อจริงด้วย วันนี้เป็นวันเกิดของหลานฉันนี่นะจริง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 เป็นวันเกิดของหลานของคุณไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่วันเกิดของหลานฉันงั้นเราเอาของเล่นไปให้หลานกันเถอะ แล้วเราไปที่บ้านหลานกันเถอะ Let's go แต่เราก่อนอื่นเราต้องไปขึ้นรถไฟก่อนเพราะว่าบ้านเราอยู่ติดสถานีรถไฟพอดีไปขึ้นรถไฟกันก่อน เฮ้อถึงสถานีรถไฟสักทีนะเนี่ยกว่าจะเข้ามาได้ไปงั้นเราไปกันเถอะ นั่งรอรถไฟกัน ดีเลยนั่งรอรถไฟแถวนี้นะ เดี๋ยวฉันนั่งรอตรงนี้ รถไฟก็มานะเฮ้อรถไฟมาแล้ว ขึ้นรถไฟดีกว่าโอเคขึ้นรถไฟแล้ว ปิดประตู รถไฟออกเดินทางได้ พร้อมไหม พร้อมแล้ว ไปดูกันเลยสถานีต่อไป บางซื่อ next station บางซื่อ ตึงตึงบางซื่อโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวจากรถบางซื่อ station Please small scan please train and platform เฮ้อถึงบางซื่อแล้ว ได้เวลาลงกันเถอะท่านคุณ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปอันนี้กัน ลงรถกัน ดีเลย ลงรถกันเถอะ เฮ้อลงมาจากรถแล้วนั่งรอกันก่อน ติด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 รถไฟไปสักทีให้เราขึ้นบันไดเลื่อนกันเถอะ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวคนรอนาน เราขึ้นบันไดเลื่อนกันเถอะ ใช่ เราขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบนกันเถอะ เนาะ เราจะได้ไปอันนี้สักที เนาะ ไปกันเลย ขึ้นบันไดเลื่อนกัน เฮ้ย ขึ้นมาสักที ขึ้นมาสักทีแล้วเนี่ย แล้วเราไปไหนกันต่อ อ๋อ เราจะต้องเดินทางไปที่บ้านเรานี่หว่านั้นเรารอรถแถวนี้กันดีกว่า รอรถกัน เฮ้ย ฉันเดินมาตั้งไกลแล้วนะ ไม่มีรถเลยเดินข้ามถนนเดินข้ามไปข้ามมา ก็จริงนะ ฉันก็ว่างั้นแหละ แถวนี้ไม่มีรถเลยฮะน่าต้องขึ้นรถโรงเรียนไปส่งหน่อยซะแล้วสิ เฮ้ย เจอที่รอรถพอดีเลย จริงเหรอ งั้นเรานั่งรอแถวนี้กัน รอรถมา เดี๋ยวรถโรงเรียนก็มาแล้วแหละ รอสักครู่หนึ่งนี่ไงมาแล้ว เราขึ้นรถโรงเรียนกันเถอะ ไป โอเค เราขึ้นรถโรงเรียนกันแล้ว เราไปกันเลย เดี๋ยวเรานั่งข้างกัน ไปกันเลย ออกเดินทางมุ่งสู่บ้านเรา หลานฉันอยู่ที่บ้านนี้ไง ใช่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  เออจะว่าไปนะ วันนี้เราว่าจะทำคลิปด้วยนี่นะใช่ไหมใช่ไหมอาอู ใช่อามีอ้าวอามีถึงแล้ว แล้วเราลงกันเถอะ ลงกันเถอะพวกเรา เฮ้อไม่ได้มาแถวนี้นานเลยนะเนี่ย อุ้งแถวนี้ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแต่ฉันมาครั้งแล้วไม่ใช่ ก็เหมือนเดิมนี่นะแต่แค่ตรงนี้ก็ว้าย เหอ เดี๋ยวเฮ้ยเอาไม่หายตัวเอาไม่หายตัวเฮ้ยเอาไม่หายตัวไปไหนเนี่ย เดี๋ยว เอาไม่หายตัวได้บัสอะไรนี้ อ้าวอามีมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้อามีหายตัวไปไม่ใช่เหรอ เออ ฉันก็ไม่รู้ ฉันมายังไงก่อน ฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย เออเออเออ อ้ายเอาไม่หาย ไม่หายตัวรอบที่สอง